สวัสดีครับกลับพบกับผม Toze Channel ครับ ใน วันนี้ครับ เราก็มาเยือนที่เซ็นทรัลเอ็มบาสซี่เอ นะครับผมเซ็นทรัลเอ็มบาสซี่ครับก็คืออยู่ใจกลางเมืองเลยนะครับผมอยู่ถนน พระรามหนึ่งนะครับ ต่อกับ เพลินจิตแล้วก็ต่อกับชิดลมด้วยนะครับผม ก็อยู่ในละแวกนี้แหละครับใกล้ๆกับสถานทูตอังกฤษนะครับก็เลยมีชื่อห้างว่าเซ็นทรัลเอ็มบาสซี่นั่นเองนะครับผม และนี่ครับอยู่ข้างหลังผมนี่ครับ นี่ มีลูกบอลโอ้โหหลาย หลายลายมากๆคือสีแค่สองสีครับ ขาวกับแดงแต่หลายลายมากๆและยังมีลุงซานตาคลอสด้วยนะครับผม อยู่ไหนเลยครับอยู่นี่ครับผมตามผมมาเลยเลยครับอยู่แถวนี้เองเนี่ยใกล้ๆอันนี้เองครับ ไม่ไกลเลยนะครับผม นี่นี่อยู่หลังผมนี่นะครับ ทุกคนคงเห็นแล้วนะครับเพื่อนๆคงเห็นแล้วกันแล้วนะครับผม นะ มีพราด้ามีชแนลมีอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับตอนนี้ ถ้าสนใจแล้วก็อยากสนุกแล้วก็ มีวันแบบนี้นะครับจนถึงวันที่สิบมกราคมสองห้าหกสี่นี้เท่านั้นนะครับผมสิบมกราคมสองห้าเท่านั้น นะครับ สำหรับวันนี้ครับผมคงต้องลาไปก่อนตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผม ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าติดตามผมได้ทาง Thailand Max แล้วก็ใน Facebook ของผม แล้วก็มีช่อง YouTube กันนะครับตอนนี้ไปกด Subscribe แล้วก็กดไลค์กด แชร์กันได้นะครับผม ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ